หากคุณต้องการมีรายได้แบบรายวัน คุณคาดหวังรายได้วันละเท่าไหร่ 1,000 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท หรือ 15,000 บาทต่อวัน วันนี้ครับ ความคาดหวังของคุณมีโอกาสเป็นจริงได้แล้วกับธุรกิจ join&coin ที่มาพร้อมกับเครื่องมืออำนวยความสะดวก ที่คุณจะได้รับหลังจากจบวิดีโอนี้อย่างแน่นอน เพื่อช่วยให้คุณสามารถขยายธุรกิจได้ง่าย รวดเร็วยิ่งขึ้น และรายได้ที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง เมื่อคุณเข้าใจธุรกิจ และสามารถใช้เครื่องมือดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังบุคคลต่อไปนี้ครับ และสมาชิกท่านอื่นๆอีกมากมายที่ได้ร่วมทีมกับเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นรายได้ขึ้นอยู่กับทักษะและความสามารถของแต่ละคน เพราะนี่คือการสร้างธุรกิจ ที่มีระบบไว้เพียงสนับสนุนเพื่อให้เราสามารถสร้างและขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ให้ความสนใจกำลังศึกษาข้อมูลธุรกิจ และทดลองการทำงานของระบบก่อนตัดสินใจ ในขณะเดียวกันมีผู้คนให้ความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน คุณอาจจะไม่ต้องการในตอนนี้ แต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสในการสร้างรายได้วันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท กับธุรกิจ join&coin นี้ไปอย่างแน่นอน โดยที่คุณ ยังไม่ได้เข้าใจถึงที่มาของรายได้ รูปแบบธุรกิจ และประสิทธิภาพการทำงานของระบบของเรา เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มอบโอกาสทางธุรกิจนี้ให้คุณได้ศึกษาจนกว่าคุณจะเข้าใจอย่างแท้จริง ด้วยการคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลดังกล่าวเพื่อยืนยันการรับรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ ไม่ใช่การสมัครเข้าร่วมธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น แต่ ข้อมูลต้องตรงตามความจริงนะครับ ชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เพราะเราต้องการคนที่สนใจจริงๆเท่านั้น ระบบมีการคัดรายชื่อที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขออกจากระบบทุกๆ3ชั่วโมง ข้อมูลในระบบนี้ทำให้คุณเข้าใจที่มาของโอกาสการสร้างรายได้วันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท ทำให้คุณเข้าใจรูปแบบธุรกิจ และคุณจะได้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของระบบสนับสนุนของเราอย่างชัดเจน คำเตือน ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากรวยเร็ว รวยทางลัด หรือรอผลพลอยได้จากผู้อื่น ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากลอง แต่อยากประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จในธุรกิจได้จากการลองทำ นอกจากคุณลงมือทำอย่างจริงจัง คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าลงทุน เพราะขึ้นชื่อว่าธุรกิจ ย่อมต้องมีการลงทุนเป็นธรรมดาครับ แต่จะลงทุนหลักร้อยหรือหลักพัน ขึ้นอยู่กับความต้องการและความคาดหวังของคุณ คุณสามารถกำหนดเองได้ครับ และธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอคติกับงานออนไลน์และที่ปรึกษาทางธุรกิจ หากทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณคาดหวังที่จะได้รับ คุณต้องไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน เพียงคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลดังกล่าวเพื่อรับรหัสผ่านทางอีเมล เข้าสู่ระบบเพื่อศึกษาข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบ ผมน้อย ST น้อย ยินดีเป็นที่ปรึกษาและให้ข้อมูลทางธุรกิจ แผนการสร้างรายได้และระบบออนไลน์ต่างๆ อย่ารอช้าที่จะโทรหาผมเพื่อพูดคุยทำความรู้จัก และสอบถามข้อมูลต่างๆได้ หากว่าคุณศึกษาข้อมูลในระบบแล้วไม่เข้าใจ และระบบจะพาเรามาพบกันครับ สวัสดีครับ